ทุยสวัสดีทุกคนครับวันนี้ ผมมาเล่นเกมผีนะครับชื่อเกมอะไรไม่รู้นะครับอ่านไม่ออก จริงๆผมอัดไปรอบหนึ่งแล้วแหละ แต่นี่ผมลืมอะไรวะโปรแกรมอัดผมลืมปรับ ระบบเสียงไงนี่นะครับ ลืม <laughs> ปรับระบบเสียงเลยต้องมาอัดใหม่เพราะเสียงเสียงมันไม่มีเลยนะครับเสียงมันหายหมดเลยผมเลยต้องมาอัดใหม่นะ เอาเกมเด้ง เอาต้องไปดูดีๆเกมก็เด้งนะงง <laughs> เกม crash เฮ้ยอย่าเพิ่งเด้งดิ ทำไมอัดรอบแรกยังไม่เด้งเลยอ่ะ มารอบนี้แล้วก็เด้งอ่ะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ไฟฉายเดินเดินไม่ต้องเก็บ ปึ๊บได้เลย นี่ครับกุญแจ กุญแจอยู่ในเกตนะครับเอ้ยอยู่ในลิ้นชักครับ กุญแจอยู่ในลิ้นชัก ถ้าผมเสียงเบาไว้ขออภัยด้วยนะครับ เพิ่งตื่น โอเครอบนี้ เอฟ พี เอส ไม่ตกว่ะอัดรอบที่แล้ว เอฟ พี เอส ตกรัวๆเลย อัดรอบนี้ เอฟ พี เอส ไม่ตกแต่นี่ เอาเอาเอาตกแล้วโอเค อ่ะรอบนี้เด้งเลยเกม crash นี่แหละครับจุดไคลแม็กซ์ นี่คือจุดไคลแม็กซ์ครับเอาประตูเปิดไม่ออก เอาทุกคนนี่เกมกากนะ <laughs> เอาใหม่นะผมตัดเลยนะ <laughs> เอา แอดขึ้น โอเคทุกคนมาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เมื่อกี้ประตูมันเปิดเปิดไม่ได้อะผมไม่รู้เกมนี้เหมือนกันเกมนี้ประตูแม่ง ด้วยเอาหน้ามาจ่อประตูแล้วยังแม่งไม่มีนี่ปุ่มมือให้กดนะงง งงจัดเลย งงจัดเลย เนี่ยตรงนี้แหละ เอฟ พี เอส ตก ตรงของล่วงนี่แหละ เอฟ พี เอส ตอนนี้ไม่ตกเว้ยงงว่ะ เนี่ยตรงเนี้ยมันจะชะงักเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมลืมบอกไปนะครับเกมนี้มันเหมือนเกม Home Sweet Home ภาคหนึ่งอะ ภาคหนึ่งตัว demo เลย เกมนี้ก็เป็นตัว demo อยู่นะครับจะมี bug bug นิดหน่อย แล้วผีผีเกมนี้ลีลามากครับ โคตรลีลาเลยผีเกมเนี้ย กว่าแม่งจะเดินไปได้ลีลาจัด ดูดิมันลีลาขนาดไหนอ่ะ มันเดินไปขนาดนั้นแล้วมันยังย้อนกลับมาได้ โคตรลีลากว่ามันจะเดินไปถึงห้องนู้นอ่ะ โอเคครับมันไปแล้วครับ เป็นผีที่โคตรลีลาผีเกมเนี่ย แม่งลีลาจัดอะ ทุกคน เปิดเปิดตู้รอเลย เปิดตู้รอเลยเชื่อผม ใครเล่นเปิดรอเลย แนะนำเปิดรอเลย เปิดครับ ถึงช็อตนี้ เปิดแล้ววิ่งครับ เข้าตู้ครับ <laughs> ตรงนี้มันเจอผีนะครับ ผม spoil เลยนะครับ เพราะผมเล่นมารอบหนึ่งแล้ว <laughs> แล้วผีผีผีตรงนี้ผีลีลาเปล่าวะลืม อ๋อไม่ครับ ตรงนี้ผีไม่ลีลาครับ โอเคครับ ผีลีลาครับ กลับใหม่ครับ ตรงนี้ผีลีลานะครับ เอ๊ะ หรือไม่วะ ไม่แหละ เพราะครั้งที่แล้วตอนที่ผมอัดครั้งแรกมัน ผมอยู่ตรงนู้นนานเลย ดูดิครับ ตก ตกใส่หัว หลอดไฟตกใส่หัว หัวไม่แตกด้วย แต่โดนผีตายนะ เนี่ยครับ ไฟไม่เป็นไรนะครับ ผีไม่ทำ ดูครับ โคตรใจร้ายอ่ะ ใจร้ายเกิน แม่งปิดประตูอัดหน้า คือห้อง ทุกคนดูนะครับ <laughs>
สาบานว่าไม่ใช่เกมผีโหสาบานว่าไม่ใช่เกมผี
สุดยอดมากครับ เป็นเกมผีที่ผม ทำไมมันเหน่อวะ เป็นเกมผีที่ผมชอบครับ ชอบมาก ชอบจัดเลยเกมแบบนี้ มีครูแล้ว อันนี้มี Girls Hot ว้า กูไม่อยากเปิดห้องน้ำเลยวะ เดี๋ยวนะทุกคนผีนั่งขี้ครับ <laughs> ปวดหัวเลย เนี่ยทุกคนเราก็จะเปิดเข้าไปไม่ได้นะครับ เพราะเราไปกวนเขาเขานั่งขี้อยู่นะครับ <laughs> ว้าว <laughs> บากะ บากะ อ้าว ตรงนี้ของร่วงเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็รอผีนะครับ เราต้องรอผีเข้าห้องนู้นนะครับ เราถึงจะเข้าห้องอีกห้องได้ เอาแล้วผมเปิดปิดไฟฉายไม่ได้เนี่ย เกมแม่งบั๊ก นี่แล้วผมก็ต้องไปเข้าห้องนู้น อ่ะ ปิดประตูไม่ได้ อยู่ไหนแล้วนะ ของมันต้องเอาตรงไหนวะลืม อันนี้ลืมจริง อ๋อ อยู่ในนี้ โอเค หยิบได้แหละ เกมนี้หยิบของยากยาก ด่วน ให้ไว แงะช้ามากครับ ลีลาจัดเลย ลีลามากครับ อ่ะ สุดท้ายเร็ว เร็ว ทำไมตัวเราต้องโยกเยกเดี๋ยววะ โอ้โหเหนื่อย เออ ได้สักที อะไร อะไร อะไรครับเหรอ วาย อะไร ขายเสร็จแล้วเพิ่งมาทำไม รอบที่แล้วผมไม่โดนไง ทำไมรอบนี้โดนวะ สะดุ้งนิดหน่อยนะ แต่อยู่ดีๆผีแม่งสปาวอยู่ข้างหน้า The fuck ทั้งๆที่แม่งก็อยู่ข้างหลังเมื่อกี้ แม่งสปาวมาอยู่ข้างหน้าเลย อ้าว อ้าว อย่างนี้ก็ได้ล่อเกม <laughs> เอาเกมอย่างนี้ก็ได้หรอ เยี่ยมครับ สวย อย่างนี้ก็ได้หรอครับเกม เกม <laughs> อย่างนี้ก็ได้หรอครับ ตรงนี้มีตู้แสดงว่ามีผีครับ The door พูดมากอีกแล้วอ่ะเข้าตู้เดือ โอเคคิดถูกแล้วที่เข้าตู้ <laughs> ผมคิดถูกแล้วที่เข้าตู้ เพราะรอบที่แล้วผมไอ้นี่นะผมเล่นมาถึงตรงนี้นะแล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่าลืม ลืมเปลี่ยน ผมเพิ่งนึกขึ้นได้นะว่าลืม โปรแกรมอัด ผมเลยหยุดแค่ตรงนี้แล้วก็เลยต้องเล่นใหม่หมดเลยสวย ตรงนี้เหมือน Home Sweet Home นะที่ก้มหน้าได้ มึงเห็นกูได้ไง มึงมีตาหลังลอยเวน มึงมีตาหลังหรอขอร้อง คุณพรีมีตาหลังเหรอครับ เป็นเทนชินฮังปะวะหรือเป็นลูฟี่มีฮาคิ หึ เหรอ โหอยู่ห่างเป็นเป็นเมตร ไอ้เหี้ยมองเห็นกู แล้วผีเกมนี้แม่งลีลา ลีลาป่ะ โอเคครับทุกคนผมขอ หยุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับอาจจะมี part สองนะถ้า มีคนกดไลค์มีคนดูนะครับ ไม่มีผมผมก็ลงอยู่ดีอะ โอเคครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะเป็นอันนี้เป็นคลิปแรกที่ผมพูดด้วยนะ เสียงยังเด็กกระโปรงอยู่เลยอะมันยังไม่ค่อยแตกหนุ่มเลยอะเสียงอะ สวัสดีครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ